สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูกีตาร์นะคะในบทที่ ห้า เรื่องการบวกการลบจำนวนนับไม่เกิน ยี่สิบ ตอนนี้เราถึง อี พี ที่ หก กันแล้ว ในหัวข้อเรื่องการหาผลลบโดยใช้การวาดรูปนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัด เราไปดูสิ่งนี้กันก่อนนะคะ ที่หน้าจอของคุณครูจะมีคัพเค้กอยู่ เอ๊ะ ทั้งหมดกี่ชิ้นนะ นักเรียนอย่าเพิ่งนับนะคะ อย่าเพิ่งนับนะ แต่ถ้าคุณครูจะให้นักเรียนสังเกตดูว่าในคัพเค้กที่อยู่บนหน้าจอคุณครูเนี่ย ถ้าคุณครูเอาออกไป ย้ำนะคะ เอาออกไป กี่ชิ้นไม่รู้แหละ แต่นักเรียนดูแล้วในหน้าจอของคุณครูเนี่ย คัพเค้กเหลือมากขึ้นหรือน้อยลงหรือเหลือเท่าเดิมคะ เมื่อคุณครูเอาออกไปแล้ว ทั้งทั้งที่ยังไม่นับแต่เราก็รู้ว่ามันเหลือน้อยลงค่ะคุณครู ใช่ไหมคะ ดังนั้นการที่เรามีอยู่เท่านี้แล้วเราเอาออกไป มันคือการอะไรคะ การบวกหรือการลบผลลัพธ์มันน้อยลงนะคะ แสดงว่ามันเป็นการลบนั่นเอง การลบคือการเอาออกไปใช่ไหมคะ ย้ำอีกทีนะคะ เดิมเรามีอยู่เท่านี้เลย มีเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ว่าเอาออกไป ตึ้มหนึ่ง เราเหลือน้อยลง แสดงว่ามันเป็นการลบนะคะ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้จากคัพเค้กเรามากินของที่มีประโยชน์กันบ้างนั่นก็คือ นม อ่า นมนะคะ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนช่วยคุณครูนับว่า นมที่อยู่ตรงหน้าจอเนี่ย มีทั้งหมดกี่กล่องคะ อ่ะ นับไปพร้อมคุณครูก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ใช่ไหมคะ แสดงว่าตัวตั้ง อ่า ตัวตั้ง มีอยู่ สิบสาม กล่องนะคะ สิบสาม กล่อง จากเดิมเรามีอยู่ สิบสาม กล่องเนี่ย เอ๊ะ ถ้าคุณครูจะแจกให้นักเรียนไป กี่คนดี อ่า คุณครูแจกให้นักเรียนไปห้าคนก็คือเอาออกไปทั้งหมดห้ากล่องใช่ไหมคะ คุณครูบอกแล้วว่าการเอาออกไปคือการลบ แล้วเมื่อกี้คุณครูออกไปกี่กล่องคะ อ่า ห้ากล่องนะคะ คุณครูเอาไปให้นักเรียนห้าคนคนละกล่อง นั่นก็คือห้ากล่องนั่นเอง ทีนี้ผลลัพธ์ อ่า ผลลบ ผลลบของคุณครูเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลืออยู่ทั้งหมด แปด กล่องใช่ไหมคะ อ่า แสดงว่าคำตอบของเราก็คือ แปด จากเดิมมี สิบสาม กล่อง เอาไปให้นักเรียน ห้า กล่องก็คือลบห้า จะเหลืออยู่ทั้งหมด แปด กล่องนะคะ เอ๊ะ ทีนี้คุณครูมีรูป ผีเสื้อ นักเรียนนับให้คุณครูหน่อยสิคะว่าผีเสื้อของคุณครูน่ะมีทั้งหมดตรงนี้เลยนะ ทั้งหมดตรงนี้เลยนะคะ มีอยู่กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็สิบ สิบสามตัวนะคะ สิบสามตัวอีกแล้ว มีทั้งหมด สิบสาม ตัว คำคำนี้ คำคำนี้คืออะไร เอาออกไปนะคะ คือการที่เขาบอกว่าให้เอาออกไป ซึ่ง อ่า รูปเราก็ครอบไว้แล้ว แล้วก็มีเครื่องหมายแบบนี้ นั่นก็คือเขาหมายความว่า เอาไอ้ตัวเนี้ย กลุ่มเนี้ยออกไปนะคะ ดังนั้นหนูนับดูแล้วเขาออกไปกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมคะ ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นเอาออกไป สาม ตัว นี่ออกไป สาม ดังนั้นเหลือกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหลืออยู่ สิบ ตัว แสดงว่า สิบสาม เอาออกไป สาม ก็เหลือ สิบ นะคะ แบบนี้ตรงนี้คำว่าเหลือ สังเกตง่ายๆ ถ้าเป็นการลบส่วนใหญ่เขาจะพูดว่าเหลือเท่าไหร่ อ่า เหลือเท่าไหร่นะคะ จากการที่เราเอาออกไป จากการที่เราลบออกไป ทีนี้ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วว่าการหาผลลบโดยใช้การวาดรูปเนี่ย มันทำยังไง เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เราก็มาถึงแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดหก นะคะ การหาผลลบโดยใช้การวาดรูป ข้อที่หนึ่ง เขาให้เราหาผลลบนะคะ อ่า เขาให้เราหาผลลบ ตัวอย่างเขาบอกว่ามีแมลงปอเนี่ยอยู่ สิบสอง เอาออกไป สอง แล้วเหลือนะคะ ที่เขาวงกลมแบบนี้แล้วมีเครื่องหมายออกไปในที่นี้คือเขาเอาออกไป สอง นะคะ หนึ่งตัว สองตัว แล้วเหลือเท่าไหร่ เหลือ สิบ นั่นหมายความว่า สิบสอง ลบ สอง ก็เท่ากับ สิบ แบบนี้นะคะ เรามาดูข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กัน ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผึ้งมีอยู่กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก มีอยู่ สิบหก ตัว ซึ่งเขาก็บอกเราไว้ตรงนี้แล้วนะคะ แต่ทีนี้เขาให้เราทำยังไง เขาบอกอีกว่า สิบหก เอาออกไป หก แล้วเหลือ อ่า ตรงนี้เขาเว้นไว้ให้เราตอบนะคะ สิบหก เอาออกไป หก เหลือเท่าไหร่ นักเรียนมานับช่วยคุณครูค่ะ นับ หก นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แสดงว่าเขาเอา หก ตัวนี้ออกไป โดยการที่นักเรียนก็วาดรูปครอบคลุมแบบนี้ อ่า แล้วทำเครื่องหมายออกไปแบบนี้นะคะ หมายความว่าเอา หก ตัวนี้ออกไป แล้วมันจะเหลืออยู่กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหก เอาออกไป หก ก็เหลือ สิบ นะคะ นั่นหมายความว่า สิบหก ลบ หก เท่ากับ สิบ อ่า ดังนั้นตอบตอบ สิบ นะคะ ข้อที่ หนึ่งจุดสอง หอยทาก เขาบอกมาแล้วว่าหอยทากเนี่ยมีอยู่ สิบห้า ตัว แล้วโจทย์เขาให้เอาออกไป เจ็ด นะคะ อ่ะ นับช่วยคุณครูเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นักเรียนจำไว้นะคะว่า เจ็ด ตัวนี้ อ่า เจ็ด ตัวนี้ เขาเอาออกไป เขาเอาออกไป ดังนั้นจะเหลืออยู่กี่ตัว คุณครูจะเปลี่ยนสีเลยนะ จะได้ดูง่ายๆนะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แสดงว่า สิบห้า เอาออกไป เจ็ด เหลือ แปด นะคะ หมายความว่า สิบห้า ลบ เจ็ด เท่ากับ แปด อ่า ดังนั้นตอบ แปด นะคะ ในข้อที่ หนึ่งจุดสาม ข้อสุดท้ายในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม แมลง ปอใช่ไหมคะอ่าแมลงปอ เอ๊ะ ไม่ใช่อ่ะ แมลงเต่าทองนะคะ แมลงเต่าทอง นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมว่ามันมีอยู่กี่ตัว ใครที่มองเห็นบ้าง ถูกต้องมีอยู่ สิบสี่ ตัวนะคะ แล้วโจทย์เขาบอกให้เราเอาออกไป สี่ ตัว คุณครูจะกาออกไปแบบนี้เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แสดงว่า สี่ ตัวนี้ นักเรียนวงตามคุณครูด้วยนะคะ เขาเอาออกไป เอาออกไปไหนก็ไม่รู้ มันบินหนีไปไหนก็ไม่รู้นะคะ แสดงว่ามันจะเหลือกี่ตัว สิบสี่ เอาออกไปสี่ นับช่วยคุณครูเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสี่ เอาออกไปสี่ เหลือสิบ หมายความว่า สิบสี่ ลบสี่ เท่ากับ สิบ อ่า ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ สิบ นะคะ เรามาดูหน้าต่อไปกันเลย เขาให้เราหาผลลบอีกแล้วนะคะ แต่เขาจะเปลี่ยนจากรูปสัตว์เป็นก้อนกลมๆ อ่า เป็นก้อนกลมๆ ในข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง เลยนะคะ สิบเจ็ด ลบเจ็ด เท่ากับอะไรก็ไม่รู้นะ อ่ะ อันนี้คุณครูพูดว่าอะไรก็ไม่รู้นั่นก็คือเท่ากับเท่าไหร่ สิบเจ็ด ลบเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ แสดงว่าเราต้องเอาไอ้ก้อนกลมๆเนี่ยออกไปเท่าไหร่คะ กี่อัน เจ็ด อัน อ่ะ เรามานับกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แสดงว่ากองทั้งกองเนี่ยมีอยู่ เจ็ด พอดีนะคะ ก็เอามันออกไปเลย แล้วเรามาดูกันว่ามันเหลือเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหลืออยู่ สิบ แสดงว่า สิบเจ็ด ลบเจ็ด เท่ากับ สิบ นะคะ ข้อนี้ก็ตอบ สิบ เลย ข้อที่ หนึ่งจุดสอง สิบสอง ลบห้า อืม สิบสอง ลบห้า เท่ากับอะไรก็ไม่รู้นะคะ ดังนั้นเรามากาออก ห้า ก้อนกันเถอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า แสดงว่าที่คุณครูกากบาทสีแดงๆออกไปเนี่ย คือเราเอามันออกไปนะคะ อาจจะไม่กลมเท่าไหร่เนาะ อ่ะ เอามันออกไปไหนก็ไม่รู้ ทีนี้เราก็มานับกันว่าเมื่อเราเอาออกไปแล้ว เราจะเหลืออยู่กี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แสดงว่า สิบสอง ลบ ห้า เหลือ เจ็ด นะคะ ข้อนี้เราก็ตอบ เจ็ด อ่า ถ้าใครที่รู้สึกว่าคุณครูไปเร็วเกินไปนะคะ นักเรียนก็สามารถหยุดวิดีโอไว้ก่อน แล้วก็ทำไปก่อนคุณครูได้เลยนะ หรือถ้ายังไม่เข้าใจนักเรียนก็ย้อนกลับไปดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ตอนที่คุณครูทำเนาะ ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็ทำไปพร้อมกับคุณครูได้เลย ข้อที่ หนึ่งจุดสาม สิบหก ลบ แปด เท่ากับอะไรก็ไม่รู้ ดังนั้นเราต้องกาก้อนสีม่วงๆออกไปกี่อัน แปด อันนะคะ เออ ตามอันนี้ ตามตัวลบที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเครื่องหมายลบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ๊ะ ครบหรือยัง อ่า ยังไม่ครบนะคะ หก เจ็ด แล้วก็ แปด แสดงว่าเราเอานี่เลย ออกไปข้างนอกนะคะ เราก็จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราก็จะเหลือ แปด ดังนั้น สิบหก ลบ แปด เท่ากับ แปด เราก็ตอบ แปด เป็นเลขไทยแบบนี้นะคะ อ่ะ หน้าสุดท้ายของวันนี้แล้ว หน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หาผลลบอีกแล้วนะคะ หาผลลบอีกแล้ว แต่ทีนี้เขาจะไม่ให้เราวงออกไปแบบนี้แล้วนะ อ่า ตามตัวอย่างนะคะ เขาจะไม่ให้เราวงออกไปแบบนี้แล้ว แต่เขาจะให้เรากากบาทออกอย่างเดียวเลย เรามาดูข้อที่ สองจุดหนึ่ง กัน สิบแปด ลบ เก้า นั่นก็คือตั้งแต่แรกมีอยู่ สิบแปด ตัวตั้งมีอยู่ สิบแปด ลบ เก้า นั่นก็คือ หนึ่ง อ่า กาออกไป เก้า อันนะคะ ตามที่เขาลบนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาดูกันว่ามันเหลืออยู่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแปด ลบ เก้า ก็เหลือ เก้า สิบแปด ลบ เก้า เท่ากับ เก้า ข้อนี้ก็ตอบ เก้า นะคะ ข้อที่ สองจุดสอง สิบสี่ ลบ แปด เท่ากับเท่าไหร่ ตัวตั้ง สิบสี่ ก็คือมีทั้งหมด สิบสี่ อัน ลบ แปด แสดงว่าเราต้องการกระบาดออก แปด อันนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า เราเหลือเท่าไหร่ทีนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แสดงว่า สิบสี่ ลบ แปด เท่ากับ หก นะคะ อ่า เราก็ตอบ หก ข้อที่ สองจุดสาม ข้อสุดท้ายแล้วของวันนี้ สิบเจ็ด ลบ เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ ทั้งหมดตั้งแต่แรกเลยจะมีอยู่ สิบเจ็ด ก้อนนะ มีวงกลมอยู่ สิบเจ็ด อันนะคะ ลบ เจ็ด ในที่นี้ก็คือต้องกากบาทออก เจ็ด อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เรามาดูกันว่ามันเหลืออยู่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ดังนั้น สิบเจ็ด ลบ เจ็ด เท่ากับ สิบ นะคะ เพราะว่ามันเหลือ เหลือวงกลมที่ยังไม่กาออกเนี่ยอยู่ สิบ อัน ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ สิบ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนพอจะเข้าใจวิธีการหาผลลบโดยใช้การวาดรูปไหมคะ ถ้านักเรียนฝึกทำบ่อยๆเนาะ นักเรียนก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้การวาดรูปมาช่วยก็ได้ อาจจะตอบได้เลย ในครั้งหน้าเราจะมาหาผลลบโดยวิธีไหน รอติดตามใน อี พี ที่ เจ็ด นะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อน หวังว่านักเรียนจะดูคลิปวิดีโอคุณครูจบแล้วก็ทำตามคุณครูได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย